สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายพิษณุชมหมื่นเป็นผู้ใหญ่บ้านแสรโบราณ หมู่ที่สี่ตำบลเชเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำหมู่บ้านที่ได้เป็นตัวแทน หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ก็มีปัญหาในการอัปเดตเรื่องราวเพิ่มกิจกรรม อำเภอ บำบัดทุกข์บำรุงสุขเท่านั้นนะครับช่องนี้นะครับท่านปลัดได้แนะนำว่าสามารถที่จะอัปเดตเรื่องราวและเพิ่มกิจกรรมของหมู่บ้านเราได้นะครับในแต่ละวันถ้ามีกิจกรรมนะครับสามารถอัปเดตได้ทุกวันนะครับแต่หลายๆท่านก็ประสบปัญหาแล้วก็ถามมาหลายๆท่านเลยนะครับในเมื่อท่านถามมาก็จะทำคลิป ให้ท่านได้ดูให้พอเข้าใจ จะเป็นอย่างไรครับตามไปดูเลยครับครับก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆผู้นำนะครับเมื่อเราเข้ามา ในหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับเราให้เราไปที่ เข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบ นะครับเมื่อกดคลิกเข้าสู่ระบบในส่วนของผมก็จะมีชื่อผมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่แล้วนะครับเราได้เซฟ ข้อมูลรหัสผ่านไว้แล้วนะครับโดยไม่ต้องใส่อีกนะครับก็สามารถ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับคลิกตรงเข้าสู่ระบบ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับใน ช่วงเวลานี้นะครับรู้สึกว่าจะใช้กันเยอะทั่วประเทศนะครับอาจจะอัปโหลดช้าหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง อาศัยเวลาช่วงที่คนไม่ค่อยใช้กันนะครับถึงจะอัปโหลดข้อมูลได้เร็ว อันนี้พอเราเข้าสู่ระบบได้แล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับท่านเห็นมาดูด้านนี้นะครับให้ เพื่อนๆผู้นำมาดูด้านนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีแท็บเมนูต่างๆนะครับให้เราเลือกอันดับแรกนะครับตรงนี้นะครับ อำเภอ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนเฉพาะการเพิ่มเรื่องราวกิจกรรมในช่อง อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขเท่านั้นนะครับนะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ นะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วท่านก็จะเห็นข้อมูลนะครับที่มันซ่อนอยู่หรือว่าเมนูที่มันซ่อนอยู่โผล่ออกมานะครับท่านเห็นไหมครับด้านนี้นะครับท่านไปดูที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดนะครับให้คลิกไปตรงที่ทั้งหมดนะครับชี้ แล้วก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับท่านก็จะเห็น ชื่อของช่องตรงนี้นะครับนี่ช่องอำเภอ บำบัดทุกข์บำรุงสุขเห็นไหมครับช่องนี้นะครับเป็นช่องของเรื่องราวที่เราจะเพิ่มเรื่องราวและกิจกรรม นะครับของหมู่บ้านของเราไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่สามารถ อัปโหลดเพิ่มเรื่องราวไปได้ทุกวันถ้ามีกิจกรรมนะครับทีนี้มาดูแท็บทางนี้จะมีแท็บสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับ ให้เรากดเพิ่มเรื่องราวเฉพาะในกดไปที่แท็บสีเขียวเท่านั้นนะครับนะท่านปลัดบอกว่าทางข้างบนแถบสีน้ำเงินนี่ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับให้ท่านไปเพิ่มเรื่องราวของเรานะครับ เพิ่มเรื่องราวกิจกรรมในแถบสีเขียวนะครับคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับท่านเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นชื่อของผมอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอคอมของผมเนาะนะครับมันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับมาดูในช่องนี้นะครับอ่ามันจะขึ้นเป็นหน่วยของอำเภอปราสาท ในช่องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วช่องถัดมา จะเป็นช่องอำเภอจังหวัดนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาดูที่ชื่อกิจกรรมนะครับ อ่ามันจะมีชื่อกิจกรรมในข้อหนึ่งเนี่ยชื่อกิจกรรมครับหัวข้อกิจกรรมและโครงการนะครับให้ท่านลองคลิกเข้าไปคลิกเข้าไปครับ เนี่ย พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูที่ซ่อนอยู่ ขึ้นมาครับเห็นไหมครับเนี่ย หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับชุมชนวิถีพุทธหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับการอบรมการลงข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับแต่นะครับ สำหรับกิจกรรม อื่นๆนะครับที่อยู่นอกเหนือจากเนี่ย ข้อที่ถัดมาตรงนี้ชุมชนวิถีพุทธเนี่ย ถ้าเราอาจจะไปกิจกรรมช่วยเหลือเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ไปช่วยเหลืออย่างเช่นสนับสนุนกีฬาโรงเรียนนะครับกีฬาสีโรงเรียนเนี่ยกีฬาตำบลต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ผมจะเลือกอันนี้เลยครับสำหรับผมจะเลือกหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าหัวข้อที่รวมๆไว้ในนี้เลยนะครับเลือกตรงนี้นะครับสำหรับผมเลือกตรงนี้เมื่อเลือกตรงนี้ครับให้คลิกเข้าไปเลยนะครับมันก็จะไปขึ้นอยู่ในช่องนี้ทันทีนะครับหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเลือกตรงนี้นะครับ ทีนี้มาในแถบที่สองประเภทกิจกรรมนะครับ เอาลองคลิกดูนะครับตรงนี้จะมีช่องให้คลิกนะครับเนี่ยชี้ไปแล้วคลิกเลยนะครับคลิกไป เมนูที่ซ่อนอยู่ก็จะโผล่มานะครับเราจะมีประเภทกิจกรรมอบรมประชุมกิจกรรมบำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขส่วนผมจะเลือกข้อสองนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับอาจจะกิจกรรมทั่วไปที่นอกหมู่บ้านก็แล้วแต่นะครับเลือกเป็น บำบัดทุกข์บำรุงสุขก่อนครับเลือกเข้าไปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ สองมาดูอีก แผนโครงการ อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเราเลือกดูเราคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับมาชี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกปั๊บมันก็จะขึ้นเมนูที่ซ่อนอยู่หนึ่งไม่ระบุ ไม่ระบุแผนงานโครงการนะครับ เมนูที่สองมันจะขึ้นว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ท่านเลือกอันใดก็แล้วแต่เลือกก่อนนะครับเลือกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทุกอย่างเวลาอัปโหลดเข้าไปสามารถเข้าไปแก้ไขได้ทีหลังนะครับสมมติว่าผมเลือกว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอปราสาทสมมติว่าผมเลือกตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอว่ามันจะ ขึ้นแบบไหนนะครับรอดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอมันเป็นแบบนี้หลังจากที่มันนิ่งให้เรามาเลือกกิจกรรมนะครับ จะพิมพ์ไหมกิจกรรมอลองพิมพ์ดูมันจะอยู่ไหม สมมุติ ผมเคยพิมพ์ไปแล้วนะครับมันไม่อยู่เพราะฉะนั้นเลยเลือกตรงนี้เลยนะครับเป็น เนี่ยพิมพ์ไปแล้วมันไม่อยู่ ก็เลือกเป็นไม่ระบุกิจกรรมนะครับผมเลือกไปก่อนนะครับเลือกไปก่อนตรงนี้ครับเลือกเป็นไม่ระบุกิจกรรมในส่วนข้อข้อที่สามตรงนี้นะครับเลือกกิจกรรมตามแผนโครงการ เลือกไม่ระบุกิจกรรมไม่ระบุพื้นที่ไว้ก่อนนะครับแล้วเลื่อนลงมาดูอีกสินะครับ ในช่องตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆผู้นำนะครับใส่รายละเอียด เราไปทำอะไรมาใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใส่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ให้มันตรงกับภาพกิจกรรมที่เราจะเลือกขึ้นมา อัปเดตในช่วงต่อไปนี้นะครับ พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับวันไหนวันที่เท่าไหร่วันเวลาเท่าไหร่ก็พิมพ์ไปกิจกรรมอะไรทำอะไรนะครับก็พิมพ์ลงตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราเลื่อนลงมา อ่า เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วโอเคเป็นอันว่าโอเคถูกใจแล้วพอแล้วช่องนี้รายละเอียดต่างๆนะครับเราก็มาดูที่เลื่อนมาดูที่แท็บตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างๆให้เรา คลิกเข้าไปนะครับแตะแล้วคลิกเข้าไปนะครับ เมนูที่ซ่อนอยู่ก็จะโผล่ออกมานะครับมันเกี่ยวกับอะไรให้เราเลื่อนดูนะครับมันจะเกี่ยวกับ ตัวนี้มันจะเชื่อมโยงกับไทย คิว เอ็ม นะครับไทย คิว เอ็ม แต่นั่นแหละนะครับแต่ให้เราเลื่อนดูว่ามันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เรา ดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจะเพิ่มเรื่องราวต่อไปนี้ไหมนะครับถ้าไม่มีไม่เกี่ยวเลยนะครับผมจะเลือกตรงนี้ เนี่ยมาที่ข้อที่สี่สิบแปดข้อสุดท้ายเลยนะครับโครงการศูนย์ ฟื้นฟูสภาพทางสังคม อันนี้ผมเลือกตรงนี้ไว้เลยนะครับ ผมเลือกตรงนี้ไว้เลยเนี่ยผมเลือกไปสมมติว่าข้อ สี่สิบแปด ผมเลือกได้นะครับ ผิดพลาดไปแก้ไขได้ทีหลัง เลือกไว้ก่อนนะครับ อ่าสมมติผมเลือกไปแล้ว ทีนี้มาดู ตรงนี้จะเป็นชื่อของผมเบอร์โทรที่เราได้ บันทึกข้อมูลไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ มาดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น แผนที่ Google Map มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราระบุตำแหน่งนะครับตำแหน่งกิจกรรมที่เราดำเนินการนะครับ ในช่องนี้ให้เรามาคลิกโอเค คลิกไปเลยครับโอเคครับ เมื่อคลิกโอเคเสร็จมันจะขึ้นรูปมือแบบนี้ให้เรา ลากแผนที่กด นะครับ กดค้างแล้วก็ลากลงไปที่หมู่บ้านเรา หมู่บ้านเราอยู่ตรงไหนเราก็ลากไปหาจนเจอนะครับ สมมติผมเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับในตำแหน่งอำเภอปราสาทมันก็ จะขึ้นนะครับแผนที่ของอำเภอปราสาท ขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยผมลากมาถึงหมู่บ้านผมนะครับ พอเจอหมู่บ้านตัวเองให้เราชี้ไปนะครับ ชี้ไปแล้วให้คลิกลงไปเลยนะครับ คลิกลงไปเลย กดลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอย่างผมเนี่ยมันจะขึ้นตำแหน่งหมู่ที่สี่ อันนี้ทำไมมันถึงขึ้นหมู่ที่สี่นะครับ เพราะว่าผมเคยนะครับเขาเรียกว่าปักหมุดนะครับ ปักหมุดหมู่บ้านตัวเองใน Google Map ไว้อยู่แล้วเป็นหมู่สี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่บางท่านมันอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้อาจจะขึ้นเป็นพิกัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางบ้านนี่อาจจะไม่ขึ้นอยู่ในระบบแผนที่ของ Google Map นะครับ แต่ของผมมันขึ้นอยู่นะครับ ก็ พอคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นหมู่สี่เชื้อเพลิงปราสาท นะครับ เรียบร้อยตรงนี้ ก็แค่นี้ครับ หน้านี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เราเลื่อนมานะครับ เนี่ยบันทึกการเปลี่ยนแปลง แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ เรายังไม่ได้บัน เรายังลืมอะไรอีกอย่าง เราลืม อัพรูปภาพหรือวิดีโอลงนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งบันทึกเด็ดขาดนะครับ เพียงแต่เรามาทำในด้านนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าอย่างผมเนี่ย จะทำด้านนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเข้าไปอัพ อัพรูปภาพทีหลังนะครับ ก็ให้เราไป เลื่อนตรงนี้เลย ตรงนี้ยังไม่ทำยังไม่บันทึกนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราเลื่อนไปที่ไปให้สุดนะครับ เลื่อนไปให้สุด ครับ มาถึงหน้าตรงนี้ให้มาดูฝั่งตรงนี้นะครับ จะเป็น อ่า จะเป็นที่ให้เราคลิก ลากและวางรูปภาพได้ที่นี่นะครับ เราจะเพิ่มรูปภาพนะครับ ในส่วนที่สื่อประชาสัมพันธ์สำหรับใช้กิจกรรมนะครับ สมมุติว่าเอาเราจะอัพรูปคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะไปเชื่อมโยงข้อมูลไฟล์รูปภาพต่างๆ ที่เราลงไว้ในคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกมานะครับ ให้ตรงกับกิจกรรมที่เราได้ เขียนข้อมูลนะครับ รายละเอียดต่างๆไว้แล้วให้ตรงกันนะครับ เลือกมาสมมติว่าผมเลือกภาพนี้นะครับ ผมคลิกเข้าไปที่ภาพนี้ก่อน คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น แถบสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินคร่อมอยู่ ก็ให้เรามาที่ Open เลยนะครับ Open กด Open รูปที่เราเลือกมันก็จะอัพขึ้นมาในหน้านี้นะครับเนี่ยมาแล้วนะครับเห็นไหมรูปภาพนะครับ ต่อไปถ้าเราในส่วนตรงนี้เรามีหลายรูปภาพเราอยากจะได้เพิ่มรูปภาพขึ้นมาอีก ก็ให้เรากดตรงนี้ซ้ำเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ กดซ้ำไปเลยนะครับ พอกดไปมันก็จะไปเชื่อมโยงข้อมูลรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมของเรานะครับ สมมติว่าผมเลือกรูปนี้เนี่ย คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็มากดที่ Open เหมือนเดิมกดเข้าไปครับ ครับ รูปก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมาหน่อยนะครับต่อไปในส่วนของหกภาพกิจกรรมต่างๆการภาพถ่ายการจัดกิจกรรมนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ สมมุติกดไปแล้ว เราก็เลือกมาสมมติว่าเราเลือกรูปนี้ รูปที่ผมเลือกนี่อาจจะไม่ตรงกันนะครับก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นตัวอย่างนะครับเลือกผมก็เปิดเข้าไป นะครับ พอเลือกไปแล้วมันก็จะอัปโหลดขึ้นมาทันทีเราอยากจะเพิ่มรูปภาพอีกเราก็กดเพิ่มตรงนี้อย่างที่ผม ได้บอกมาสักครู่หนึ่งนะครับก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือก รูปภาพเรียบร้อยแล้วเป็นอันเรียบร้อยนะครับในหน้านี้หน้าที่ ในช่องของ กิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับในการเพิ่มเรื่องราวและกิจกรรมก็ ในหน้านี้ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับทีนี้ให้เราเลื่อนมาที่เนี่ยมาที่นี่เลยนะครับ เนี่ยเลื่อนมา บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น อัพมันจะขึ้นการอัปโหลดนะครับเมื่อบันทึกกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงแต่ตอนอันนี้ผมไม่กดนะครับเพราะว่าผมตัวนี้ผมจะไม่เซฟนะเป็นการคลิปแนะนำเฉยๆนะครับแต่ที่จริงคือผมทำไว้แล้วนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมบันทึกไปแล้ว เมื่อเรากดบันทึกมันก็จะรอจนกว่า อัปโหลดอัปอัปโหลดข้อมูลสำเร็จนะครับ นะครับมันจะขึ้นมาแล้วก็ไปกดปิดที่แท็บสีแดงสมมติว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูนะครับ ทีนี้ เมื่อเราอัปโหลดกิจกรรมไปแล้วนะครับถ้าเราอยากดูกิจกรรมที่เราอัปโหลดเข้าไป เราสามารถชี้ มาชี้ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ กดไปดูนะครับไม่ไม่ได้แก้ไขนะครับในส่วนนี้คือ อ่าไม่ได้แก้ไขแค่เรากดไปดูนะครับอาจจะ ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเน็ตบางที่ก็ ผมคิดว่าในตรงนี้ที่ช้าหรือเร็วก็จะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะครับท่านผู้นำทั่วประเทศใช้กันเยอะอยู่นะก็จะเห็นกิจกรรมที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราสามารถแชร์นะครับไปแชร์ไปที่ไลน์สามารถกดแชร์ไปได้เลยนะครับแชร์เรื่องราวต่างๆของเราไม่ เหมือนเหมือนเหมือนที่ผมอยากจะแชร์ไปในใน ในกลุ่มไลน์ของ หมู่บ้านยั่งยืนสามารถกดแชร์ตรงนี้ไปได้เลย นะครับมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะไปที่ ไลน์กลุ่ม ใครท่านใดจะกดดูมันก็สามารถดึงมาที่ได้เลยทันทีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรา ดูข้อมูลเรียบร้อยแล้วโอเคปิดย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปทีนี้มาดูถ้าเราจะแก้ไขข้อมูลนะครับให้มาที่การจัดการนะครับในเราจะเราจะแก้ไขข้อมูลในส่วนไหนนะครับให้เรามาคลิกที่ ในส่วนของการจัดการนะครับคลิกเข้าไปนะครับสมมุติว่าผมต้องการแก้ไขอาจจะ อัปโหลดกิจกรรมผิดพลาดอย่างไรก็ไปตรงนี้นะครับเนี่ย พอคลิกเข้ามาเสร็จมันก็จะเมนูที่เมนูที่ซ่อนอยู่ก็จะโผล่ขึ้นมาก็เนี่ยนะครับมาคลิกตรงแก้ไขได้เลย นะครับแต่ถ้าเราอยากจะลบ ทำไมก็ลบออกได้นะครับแต่ถ้าเราจะแก้ไขก็คลิกสมมติว่าผม คลิกแก้ไขนะครับคลิกแก้ไขคลิก นะครับมันก็จะโหลดมาให้เราได้แก้ไขกันนะครับ มันก็จะใช้เวลานะครับโหลดอยู่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะอ่านเน็ตบางท่านอาจจะเร็วจะช้ามันก็อยู่ที่ว่า ช่วงนี้อยู่ที่ว่าผู้นำใจกันเยอะด้วยเช่นกันนะครับรอสักนิดนึงนะครับรอให้มันโหลดสักนิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่า บางทีก็ รอสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราคลิกแก้ไขออกมาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับเห็นไหมครับว่าจะมีให้ช่องเราให้เราลบแล้วก็อัพ รูปภาพขึ้นมาใหม่ได้ทันทีเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหมายกากบาทลบเนี่ยให้เรากดลบได้เลยนะครับหรือว่าเราจะแก้ไขในส่วนทางนี้เราก็สามารถคลิกแล้วพิมพ์แก้ไขใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้พอสมมุติว่าเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราบันทึกนะครับบันทึกได้ทันทีนะครับแก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็คือบันกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะครับ อันนี้ ตั้งแต่เริ่มแรกมาที่เราทำข้อมูลเสร็จนะครับเรา เมื่อเมื่อเราปรับปรุงข้อมูลเสร็จมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับแก้ข้อมูลปรับปรุงข้อมูลสำเร็จนะครับก็ให้เรากดปิดได้เลยนะครับปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย ครับก็เป็นอันว่าคลิปนี้นะครับก็ ครับเพื่อนๆผู้นำครับก็เป็นอันจบนะครับในเรื่องของการนะครับ เพิ่มเรื่องราวกิจกรรมในช่องอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับซึ่งท่านปลัดบอกว่าสามารถที่จะอัปโหลดกิจกรรมได้ ทุกวันนะครับในช่อง แถบสีเขียวตรงนี้นะครับนะครับสามารถอัพ อัปโหลดเรื่องราวกิจกรรมได้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้พวก ผิดพลาดประการใดก็แนะนำคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนี่ยคือหลายๆท่านก็อาจจะประสบการณ์ไม่เหมือนกันในการเรียนรู้คอมพิวเตอร์นะครับ บางทีก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่รู้นะครับแต่เว็บเพจและเพจต่างๆที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าไปตรงไหนก่อนนะครับต้องมาเรียนรู้ทั้งนั้นนะครับสำหรับเว็บเพจใหม่ๆนะครับ ปุ่มตรงไหนบางท่านก็หาไม่เจอนะครับบางท่านก็อาจจะเร็วหน่อยถ้าไม่ได้ไปอบรมไม่ได้รับข้อแนะนำเราก็ต้องมางมถามว่าทำได้ไหมนะครับแต่ว่าทำได้นะครับแต่ต้องใช้เวลาในการงมสักนิดนึงเรียกว่างมกันแล้วกันนะครับ นะครับวันนี้สำหรับคลิปการสอน ไม่เรียกสอนดีกว่าครับเรียกเป็นการแนะนำนะครับ เรียกว่าเป็นการแนะนำการเพิ่มเรื่องราวกิจกรรมในช่องอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับซึ่งสามารถเพิ่มเรื่องราวและกิจกรรมได้ทุกวันนะครับท่านมีกิจกรรมในหมู่บ้านทุกวันก็สามารถ อัปโหลดขึ้นได้ทุกวันนะครับท่านปลัดแนะนำมาอย่างนั้นนะครับในช่องของในช่วงของในช่องของอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเพื่อนๆผู้นำนะครับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับในช่องของผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผิดพลาดประการใดก็ แนะนำนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ